ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะรุ่นตัว Slim ตัวนี้เป็นแปลงแล้วเป็นแปลงใช้โปรแกรมไอตัว ซอฟต์แวร์ 5.5 Play 4 นะ Play 3 เนี่ยผมยังคาใจอยู่แต่ Play 4 เนี่ยในที่นี้คือ น่าจะมีเกมค้างอยู่ในก็คือGod of War ภาค 1เอ้ยภาค 4 กับภาค 5 ที่ค้างอยู่ใน Play 4 ยังไม่มีเวลาเล่นเหมือนกัน แล้วก็ วนกลับมาหาผมในที่นี้คือ Wii วนกลับมาหาผมเมื่อประมาณต้นปี คือผมก็รู้สึกว่าเริ่ม ไล่เก็บปู่นินน่ะเริ่มไล่เก็บปู่นินในที่นี้คือ เพื่อนเคยมี Famicom ผมก็ไปไล่เก็บมาทั้ง Super Famicom บนหัวผมเนี่ยเห็นปะ เนี่ย Famicom เกือบทุกรุ่นเลย ทั้ง ทางยุโรปก็มีนะ อะไรนะ ทางยุโรปก็มีทางอะไรนะเขาเรียก Nintendo Entertainment System ก็ไปหาซื้อมาไอตัวบอลเทาบนนั้นนะ Sharp Twin ก็มี แล้วก็AV ก็มีละ แล้วก็ไปตามเก็บ gen ต่อมาก็ Super Nintendo แล้วก็ตามด้วย N64 ถามว่า Super Nintendo หรือว่า Super Famicom เนี่ย ชีวิตผมอะไม่เคยเล่น แต่อยากซื้อเก็บเลยซื้อมาเก็บ แล้วก็ N64 Nintendo N64 เขาบอกเป็นเครื่องที่ล้มเหลว แล้วก็ช่วงนั้นเขาสู้กับ Play 1 ผมเคยเล่น Play 1 ถูกไหม ก็ไปหาซื้อมาเก็บเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พอ Play 1 เสร็จ N64 ถูกไหม แล้วก็ GameCube นี่ผมก็เพิ่งซื้อมาเมื่อ ประมาณต้นปี ทีแรกก็ว่าไม่ได้สนใจอะไรมากมาย แต่คือพอ เห็น GameCube ในที่นี้คือมันมี Resident Evil 4 เราก็อยากลองดูนะครับ ก็เลยเอามาลองดู พอเสร็จปุ๊บ มาลองดูก็ติดงอมแงมเหมือนกัน ช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งเลย GameCube ก็ยังมีอยู่นี่ เนี่ยเครื่องมัน แล้วก็ GameCube เสร็จ พอ gen ต่อจาก GameCube ก็คือ Wii ทุกวัน Wii จริงๆแล้วอะราคามันไม่แพงนะ เนี่ย เห็นปะ1 2 1 2 3 4 5 มี 5 ตัว แต่มันจะแพงตัวสีพิเศษนะ อย่างสีฟ้าสีดำที่เป็นอักษรตัวนอนเนี่ย เห็นปะปกติอักษรจะเป็นตัวตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนอน ผมไปหาซื้อมาแล้วก็ Wii แล้วก็ Wii U ไหนๆเราเป็นคนที่ชอบเก็บปูนินนะครับ เราชอบปูนินเป็นการส่วนตัว Wii U ก็มีนะครับ อยู่นี่ แล้วก็พอ Wii U เสร็จปุ๊บ จอยแพดก็อยู่นู่น แล้วก็เข้าสู่ Switch Switch ก็อยู่บนหัวผมมี 2 ตัว มีทั้งตัว เล่นออนไลน์ได้ แล้วก็ตัวที่เล่น แปลงนะครับ แปลงก็คือผมจะโหลดเกมมาเข้ามาแล้วก็ลงเอง มีใส่ อยู่ประมาณ1เทราไบต์นะครับ ที่เป็นเมมนะครับ แล้วก็พอตัวนี้เสร็จปุ๊บ Xbox เก็บละ พูดไปละ แล้วก็คาใจคือสมัยก่อนอะ คือผมจำได้ว่า ญาติผมอะที่ชื่อคิวอะ นี่เขาเล่นรุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสีบอลเทาบอลเทาตัวนี้โอ้อยู่นู่น แล้วผมก็เก็บเหมือนกันนะครับเก็บในนี่คือเก็บแม่งทุกสีเลยไม่รู้ผมบ้าหรือผมดีนะเก็บทุกสีไม่พอเก็บแม่งทุกรุ่นด้วย เก็บแม่งทุกรุ่นในนี่คือ อันนี้คือเป็น รุ่นอะไรนะ รุ่นอ้วนถูกไหม เกมบอยอ้วนแล้วก็มีอะไรนะ พ็อกเก็ตตัวเล็กๆอ่ะเล็กกว่าตัวนี้แล้วก็ นี่หยิบให้ดู ไม่รู้ผมบ้าหรือผมดีมีพ็อกเก็ตแล้วก็มีLite แล้วก็มี Color แล้วก็มี Advance ตัวที่ อาโกเคยซื้อให้หลานนะ รุ่นนี้ เนี่ยรุ่นเนี้ยผมมีอยู่2ตัวตัวเนี้ยก็รุ่นที่อาโกซื้อให้หลานผมก็เลยเอามา แล้วก็มาไล่ซื้อเก็บอันนี้เอาไปแปลงนะแปลงทำสีนั่นแหละทำสีนี่คือเอาไปทำสีแล้วก็ ปรับแสงได้นะนี่ปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วก็พอเอามาเสร็จปุ๊บ พอเข้าสู่เจนนี้เสร็จ ของปู่นินก็ เข้าตัวเกมบอยแล้วก็ไป DS เสร็จแล้วก็ 3DS ก็มีละแล้วก็ ที่ V ก็ V mini นะครับที่ยุโรปนะก็ซื้อมาเก็บเหมือนกัน แล้วก็เข้าสู่ของ ในยุคนั้นรู้สึกว่าผมก็จะเทียบรุ่นในที่นี้คือรุ่นใน สมมุติใน Play 1หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราอยาก 3DO เราไม่เคยเห็นเราก็ซื้อนะอยู่ใต้นี่มั้ง แล้วก็ อาตารินะฮะที่อยู่ตรงนี้ ข้างล่างนี้ เห็นไหมอาตาริ2600เราอยากลองเราก็ซื้อมาแล้วก็ คือจุดเริ่มต้นของผมอะมันมาจากเซกา แล้วผมก็ไปตามไล่หาข้อมูลว่าเซกามีรุ่นไหนบ้างวะที่น่าใช้นะครับน่าใช้น่าเล่นตัวแรกเลยที่ซื้อ เมกาได ตอนนี้มีทุกโฉมละทุกโมเดลเลยเก็บไว้นะครับแล้วก็ถัดจากเมกาไดก็จะเป็นตัวนี้ เซกาเหมือนกันเห็นปะ เซกา Saturn นะ Saturn ก็มีแผ่นมีอะไรครบ ก็ ไปหาเก็บแล้วก็มาลองเล่นดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันมีวิวัฒนาการแบบไหนนะครับ Saturn เสร็จ Saturn Mega Drive Saturn Dreamcast ตัวสุดท้ายของ Sega แล้วก็ไม่ทำอีกเลยก็คือ Dreamcast เนี่ยก็ซื้อมาใช้ เล่นอีกแล้วนะครับเล่นอีกแล้วในนี้คือ เรามีเมื่อก่อนผมติด Resident Evil นะก็เลย Dreamcast รู้สึกว่าจะมี Dreamcast รู้สึกว่าจะมี เกมอะไรนะ Code Veronica หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยไปเล่นซื้อมาเล่นอีก แต่จำชื่อเกมไม่ได้จำ อันนี้จำไม่ได้จริงๆ แล้วก็ไปหาซื้อมาจนมันมีอย่างทุกวันเนี้ย นี่ทุกวันนี้ก็คือมีทั้ง Xbox Play Home Play 5 รุ่นใหม่ เอานี้แล้วกัน ไม่ใช่ว่าผมแค่อวดแค่เกมเก่านะ เกมใหม่ผมก็มีนะครับ แล้วก็เจนใหม่ๆอย่าง อะไรนะ เครื่องนี้ โอ้โห นี่สีผุเลย เครื่องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น HDMI แล้วนะครับ ตัวนี้คือมีความเป็นชอบเป็นการส่วนตัวเหมือน เพราะว่าเราเคยไปเช่าเขาเล่น แล้วก็ไปเช่าชั่วโมงเขาเล่นนะครับ แล้วก็ไปหาเก็บสะสมรุ่นที่ สมมุติผม รุ่นพิเศษเนี่ยอย่างเนี้ย เห็นปะแล้วก็ เราในเมื่อเราเป็น อะไรนะเกมบอยเราก็ต้องไปหาข้อมูลว่าใครเป็นคนผลิตนะครับ ชื่ออะไรคุณเปโคโยอิ ผมก็ไปมีตัวนี้มาเหมือนกัน เพราะว่าไอคนที่ผลิตเกมบอยกับไอตัวเนี้ยเป็นคนเดียวกัน ผมก็ไปหามาเก็บเหมือนกัน อันนี้เป็นงานของ Wonder Swan Wonder Swan คือบันไดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ สุดท้ายมาในที่นี้คือเราชอบมาริโอ เราก็ต้องมาจบด้วยตัวนี้ Game and Watch นะครับ แล้วก็มีอีกเยอะเลยทั้ง หนังสือเกมอะไรต่างๆ เกมผมก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมก็ชอบสะสมไปเรื่อย แล้วก็ของค่ายนี้นะครับ NSK ตลับแสนแพง อันนี้ผมก็ได้เก็บนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะตัวนี้ แล้วก็ NSK Mini มั้งตัวล่าสุดที่ก็นั่นก็มีเก็บเหมือนกัน นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับที่ตีแผ่ขึ้นมา 3DO แล้วก็ PSX อะไรต่างๆ ก็จบแล้วก็มีประมาณนี้แหละครับที่ แต่ก่อนนะถามว่าชอบไหม ชอบเป็นการส่วนตัวทุกวันนี้ก็ยังเล่นเกมอยู่ ก็อย่างที่บอกกันนี่เพิ่งเวลลูกค้าตันไป ก็เดี๋ยวจะส่งงานให้ลูกค้าเหมือนกัน นะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามถ้าชอบก็คอมเมนต์หรืออะไรต่างๆมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปในการตีแผ่ว่าในชีวิตผมก็ไม่ได้ร่ำรวยหรืออะไรต่างๆ ผมก็ทยอยซื้อเก็บมาเหมือนกันนะครับ เพิ่งมาไล่เก็บใหม่นะเมื่อประมาณต้นปี ตอนนี้ก็จะมาครบปีนึงละ ครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 7-8 เดือนละนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนก็ทั้ง ซื้อทั้งขายทั้งอะไรต่างๆ จนตอนนี้อยู่ตัว เพราะว่าอยู่ตัวในนี้คือแบบ อาจจะซื้อบ้าง แต่อาจจะไม่ขายแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะว่าจะเก็บไว้ในที่นี้คือผมมีลูกชาย ก็อาจจะเก็บไว้ให้ลูกชายดูแค่นั้นเองครับ แล้วก็ถ้ามันมีราคาเพิ่มขึ้นหรืออะไรต่างๆ ก็อาจจะขายให้ลูกชายนะครับ ในอนาคตแค่นั้นเองครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ